เมื่อผู้นำรัฐบาลเสียชีวิตอย่างกระทันหัน การแย่งชิงตำแหน่งที่สำคัญนี้จึงเกิดขึ้น และหนึ่งในผู้ชิงตำแหน่งก็คือชายที่เปรียบได้กับ LUCIFER สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง LUCIFER ก่อนรับชม วันนี้แอดมีช่องทางหาเงินง่ายๆมานำเสนอ ต้องบอกเลยว่าได้จริง ได้ง่าย แถมเพลินอีกต่างหาก ซึ่งมันก็คือการดูคลิปใน TikTok สำหรับคนที่ใช้งาน TikTok อยู่แล้ว ให้กดเข้ามาที่โปรไฟล์ แล้วก็กดไปที่เหรียญทองตรงนี้ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีแต้มอยู่ ซึ่งแต้มตรงนี้มันจะขึ้นเพียงแค่เราดูคลิปง่ายๆแบบนี้เลย พอสะสมไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถถอนเงินออกมาได้จริงๆ ได้เร็ว และนอกจากการดูคลิป เราจะหาเงินได้อีกวิธีหนึ่งซึ่งก็คือการเชิญเพื่อนให้โหลดแอป โดยการกดปุ่มเชิญตรงนี้ ซึ่งเราก็แค่เลือกช่องทางที่จะแชร์ลิงก์เพื่อส่งให้เพื่อนโหลดแอป และหลังจากที่โหลดมาแล้วก็ให้ใส่รหัสเชิญ แล้วทั้งคนเชิญและคนรับเชิญ ก็จะได้รับรางวัลไปทั้งคู่เลยจ้าสำหรับใครที่อยากจะหารายได้เสริมแบบง่ายๆ แถมยังได้ดูคลิปสนุกๆ ก็สามารถโหลด TikTok ได้จากลิงก์ใน Description ได้นะ อย่าลืมดาวน์โหลดจากลิงก์ของแอป และใส่รหัสเชิญด้วยนะคะ หนังเปิดฉากมาที่สำนักงานตำรวจสากลประเทศฝรั่งเศส พวกเขาได้รับรายงานเกี่ยวกับชายปริศนานามว่าอัปราม ซึ่งเป็นคนที่ทั้งตำรวจสากลและ CIA พยายามจับตัว แต่เบาะแสที่พวกเขาหามาได้ ก็มีเพียงแค่ภาพถ่ายจากด้านหลังเท่านั้น ตัดฉากมาที่รัฐเกรละประเทศอินเดีย ผู้นำรัฐบาลชื่อว่ารามดาส แอดจะเรียกว่ารามนะคะ ซึ่งรามก็ได้เสียชีวิตขณะรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าของโรงพยาบาลก็คือลูกสาวของหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านทำให้ประชาชนบางส่วน สงสัยว่าการตายของรามอาจจะเป็นเกมการเมือง จึงได้ออกมาชุมนุมประณามหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน วรมะรองหัวหน้าพรรครัฐบาล ที่ในตอนนี้ขึ้นมาเป็นผู้รักษาการแทน ก็ได้ส่งมูรุกัน ลูกน้องฝีมือดีให้ไปปัน สร้างสถานการณ์ใส่ร้ายพรรคฝ่ายค้านมากขึ้น จากการตายของรามก็มีสิ่งหนึ่งที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจ นั่นก็คือคนที่จะมาแทนราม ซึ่งก็ได้มีชายคนหนึ่งชื่อว่าวาทาน เป็นผู้แสวงหาความจริง เบื้องลึกเบื้องหลังของวงการการเมือง เขาได้ออกมาไลฟ์สดแฉราม ว่าจริงๆแล้วรามก็เป็นแค่หุ่นเชิดของกลุ่มนายทุนใต้ดิน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ควบคุมการเมืองอินเดียเอาไว้ทั้งหมด นอกจากนี้เขาก็ได้บอกรายชื่อคนที่มีโอกาสขึ้นมาแทนที่ราม พร้อมทั้งแฉข้อมูลที่หลายๆคนไม่รู้ คนแรกคือปรียา ลูกสาวของราม ถึงแม้จะไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อน แต่เธอก็เป็นสายเลือดของราม คนที่สองคือบ๊อบบี้ สามีคนที่สองของปรียา หลังจากการตายอย่างปริศนาของสามีคนแรก1 ปีให้หลัง เธอก็แต่งงานใหม่กับบ๊อบบี้ นับแต่นั้นมาประวัติอันขาวสะอาดของพรรคก็เริ่มด่างพร้อยเพราะผู้ชายคนนี้ ทั้งธุรกิจฉ้อโกง บริษัทการเงินปลอม รวมไปถึงยาเสพติดด้วย คนที่ 3 คือจติน ลูกชายคนเล็กของราม ที่ตอนนี้อาศัยอยู่อเมริกา แต่โอกาสที่เขาจะกลับมาเพื่อเล่นการเมืองก็คงมีน้อยมาก ส่วนคนที่ 4 ก็คือวรมา รองหัวหน้าพรรคเขามีประสบการณ์และ connection เยอะทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน คนสุดท้ายก็คือสตีเฟน คนคนนี้อันตรายมากที่สุดใน 5 คน เขาเป็นเพียงคนเดียวที่รามแสดงท่าทีชื่นชมและโปรดปราน ยกย่องเขาราวกับเป็นผู้สืบทอด วาทานพบข้อมูลของสตีเฟนในเว็บมืด ว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามในอิรักและอัฟกานิสถาน แถมยังเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนทองในดูไบอีกด้วยวาทานปิดท้ายการไลฟ์สดด้วยการตั้งคำถามที่ว่า ถ้าข้อมูลพวกนี้เป็นความจริง ทำไมรามยังสนับสนุนคนที่มีประวัติไม่ดีอย่างสตีเฟน ตัดฉากไปที่งานพิธีเคารพศพของราม มีนักการเมืองและผู้มีอิทธิพลมาร่วมจำนวนมาก รวมถึงประชาชนที่รักราม ก็ร่วมไว้อาลัยกันทั่วประเทศ ปรียาสั่งให้วลมาห้ามไม่ให้สตีเฟนเข้ามาร่วมงานเด็ดขาดตำรวจที่ได้รับคำสั่งจากวลมา ก็ปิดเส้นทางรถทุกเส้น ทำให้รถของสตีเฟนไม่สามารถผ่านไปได้ แต่มันก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ สตีเฟนตัดสินใจเดินเข้าไปร่วมงาน ตำรวจที่ได้รับคำสั่งมาแค่ปิดถนน จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามสตีเฟนได้ เมื่อประชาชนเห็นก็พากันเดินตามเขาไป พร้อมกับตะโกนสรรเสริญสตีเฟน จากนั้นเขาก็เข้าไปเคารพศพราม คนที่เขาเคารพรักมากที่สุดในชีวิตในงานพิธีศพ ปริยาก็ต้องส่งดวงวิญญาณของพ่อ โดยไร้เงาของบ๊อบบี้สามีของเธอ ซึ่งนั่นก็เพราะบ๊อบบี้เดินทางไปมุมไบเพื่อเจรจาธุรกิจยาเสพติดกับอับดุล ซึ่งหนังก็ได้เฉลยมาว่าการตายของรามเป็นการถูกฆาตกรรม และคนที่ทำก็คือบ๊อบบี้ เนื่องจากรามจับได้ว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจค้ายาเสพติด ซึ่งรามก็ขู่ว่าถ้าไม่ยอมหยุดเขาจะจัดการโดยไม่เกรงใจว่าเป็นลูกเขยในการมาคุยธุรกิจครั้งนี้ บ๊อบบี้ได้มาพบฟีโอดอร์ผู้ผลิตยาเสพติดรายใหญ่ ซึ่งพวกเขาก็ได้ตกลงธุรกิจร่วมกัน โดยฟีโอดอร์จะสนับสนุนเงินจำนวนมหาศาลให้กับพรรค ซึ่งบ๊อบบี้ก็มั่นใจมากๆ ว่าหากมีเงินของฟีโอดอร์พรรคจะชนะการเลือกตั้งได้แน่นอน และบ๊อบบี้ก็วางแผนที่จะใช้อำนาจเงินในการควบคุมรัฐบาล ส่งคนของตัวเองไปนั่งเก้าอี้สำคัญสำคัญ เมื่อถึงตอนนั้นฟีโอดอร์ก็สามารถเข้ามาตั้งฐานการผลิตและกระจายยาเสพติดได้โดยไม่ถูกจับ หลังจากที่บ๊อบบี้กลับไปถึงบ้าน ปรียาก็โกรธสามีมากที่ไม่มาร่วมงานศพ แต่พอบ๊อบบี้ขอโทษ พูดคำหวานบอกว่าเขามัวแต่หาหนังสือที่ลูกสาวของปียาอยากได้ เธอก็หายโกรธบ๊อบบี้ แต่หนังสือที่เขาเอาไปให้นั้น ข้างในหนังสือกลับเป็นกัญชาชั้นยอดที่เขาเอามาให้ด้วยความเสน่หา และเธอก็พอรู้ว่าพ่อเลี้ยงคนนี้ไม่ได้มองเธอเป็นลูกเลย หลังจากนั้นบ๊อบบี้ก็เรียกประชุมพรรคด่วนเพื่อบอกว่าเขาสามารถหาเงินสนับสนุนมาได้จำนวนมากกว่าเดิมถึง3เท่าซึ่งก็มีสมาชิกพรรคคนหนึ่งถามด้วยความสงสัยว่าใครเป็นผู้สนับสนุนแน่นอนว่าบ๊อบบี้ไม่บอกแถมยังตอบไปว่าคุณมีหน้าที่กินก็กินไปเถอะไม่ต้องมารู้จากนั้นบ๊อบบี้ก็สั่งให้วรมาไปคุยกับผู้ว่ารัฐเพื่อขอเลื่อนการเลือกตั้งมาให้เร็วขึ้นเนื่องจากต้องการใช้การตายของรามมาเป็นคะแนนสงสารส่วนคนที่จะลงชิงตำแหน่งบ๊อบบี้ก็ต้องการให้เป็นสายเลือดของรามและคนนั้นก็คือจตินลูกชายของรามซึ่งทุกคนก็กลับตกใจเนื่องจากจตินไม่มีความพร้อมและประสบการณ์ใดๆเลยแถมยังไปโตที่อเมริกาอีกแต่ด้วยเหตุผลนี้เองที่ทำให้บ๊อบบี้เลือกเขาเพื่อให้จตินเป็นหุ่นเชิดที่ควบคุมได้ง่ายแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้บ๊อบบี้จะยังติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือการที่พวกเขาจำเป็นต้องให้สตีเฟนมาช่วยงานเพราะมีคนในพรรคหลายคนที่จงรักภักดีและเคารพในตัวสตีเฟนตัดฉากไปที่สถานพักพิงแห่งหนึ่งมีทั้งเด็กกำพร้าคนแก่และหญิงสาวที่ท้องโดยไม่มีพ่อพวกเขาได้รับการดูแลอย่างดีทั้งที่นอนอาหารและการศึกษาซึ่งคนที่ดูแลสนับสนุนสถานพักพิงแห่งนี้ก็คือสตีเฟนเขาเป็นที่รักของทุกคนมากๆโดยเฉพาะเด็กๆเนื่องจากสตีเฟนมักจะไปเล่านิทานให้ฟังจนพวกเขาหลับไปเลยหลังจากนั้นไม่นานวรมาก็เรียกสตีเฟนเข้าไปคุยเรื่องพรรคเมื่อสตีเฟนเข้าไปในห้องนั้นเขาก็คิดถึงรามผู้ที่เป็นทั้งหัวหน้าครอบครัวและหัวหน้าพรรคที่ดีทำงานหนักเพื่อประชาชนวรมาพยายามโน้มน้าวให้สตีเฟนเห็นถึงความจำเป็นที่พรรคต้องการเงินสนับสนุนที่มากกว่าเดิมแถมยังบอกอีกว่าผลลัพธ์สำคัญกว่าวิธีการและเมื่อวรมาพูดเกริ่นมาสักขนาดนี้แล้วด้วยประสบการณ์ของสตีเฟนก็ทำให้เขาพอจะรู้ได้ว่าผู้สนับสนุนที่บ๊อบบี้หามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจยาเสพติดและแน่นอนว่าสตีเฟนไม่มีทางเห็นด้วยและประกาศว่าจะไม่ทำงานให้พรรคอีกต่อไปโดยไม่เกรงกลัวคำขู่ของบ๊อบบี้เลยแม้แต่น้อยนับจากนั้นสตีเฟนก็กลายเป็นศัตรูที่น่ากลัวสำหรับบ๊อบบี้เขาจึงตัดสินใจไปเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งเพื่อให้ช่องนำเสนอข่าวโจมตีใส่ร้ายสตีเฟนแต่มันก็เป็นงานยากสำหรับช่องเพราะคนอย่างสตีเฟนหาข้อเสียมาโจมตีแทบไม่ได้เลยจะมีก็แต่ไลฟ์สดของวาทานที่พูดถึงความน่ากลัวและธุรกิจมืดที่สตีเฟนอาจจะเกี่ยวข้องเจ้าของสถานีจึงส่งคนไปเจรจาให้วาทานนำหลักฐานที่มีทั้งหมดออกมาแฉสตีเฟนผ่านทางช่องโทรทัศน์ตัดฉากไปที่บ้านของวาทานในระหว่างที่เขาเตรียมบันทึกวิดีโอวาทานก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังว่าเขาเคยทำงานมีเงินเดือนสูงจนวันหนึ่งเขาได้รู้อะไรบางอย่างจนทำให้ตัดสินใจลาออกมาทุ่มเทสืบหาความจริงและความจริงเหล่านั้นก็ทำให้ชีวิตเขาไม่ปลอดภัยจนพาลูกเมียหนีไปหลังจากนั้นวาทานก็สติแตกจนถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลจิตเวชพอออกจากโรงพยาบาลเขาก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวจนถึงทุกวันนี้ หลังจากเตรียมหลักฐานเสร็จ พวกเขาก็เริ่มบันทึกวิดีโอ แต่หลักฐานที่เขามีกลับเป็นข้อมูลของแก๊งอับราม ซึ่งเป็นเครือข่ายค้าเพชรและทองคำระดับโลก ซึ่งวาทานก็เข้าใจว่าแก๊งอับรามคือกลุ่มนายทุนที่สนับสนุนพรรครัฐบาล เมื่อนักข่าวได้ฟังแบบนั้นก็ขำออกมา เพราะแก๊งอับรามเป็นแก๊งปริศนาระดับโลก ไม่สามารถระบุตัวตนได้ราวกับกลุ่มอิลูมินาติ จากนั้นนักข่าวจึงถามเข้าประเด็นเลยว่ามีหลักฐานเอาผิดสตีเฟนไหม แต่วาทานกลับไม่มีหลักฐานที่จะมัดตัวเขาได้เลย ทางด้านนักข่าวก็ถึงกับเซ็ง แต่วาทานบอกว่าไม่ต้องผิดหวังไปหรอก ถึงผมจะไม่มีหลักฐานเอาผิดสตีเฟน แต่ของคนอื่นผมมีเยอะ จากนั้นวาทานก็โชว์หลักฐานความผิดของแต่ละคน โดยเฉพาะของบ๊อบบี้ แต่สุดท้ายแล้ว พอเจ้าของช่องเห็นเขาก็ไม่เอาไปเผยแพร่ และหลังจากนั้นไม่นาน วาทานก็ถูกมูรุกันจับตัวไป วันหนึ่งในขณะที่สตีเฟนกำลังคุยกันกับสมาชิกพรรคที่ภักดีกับเขา สตีเฟนก็ขอออกไปทำธุระด่วนบางอย่าง เขาและลูกน้องขับรถไปสถานที่แห่งหนึ่ง พอไปถึงก็พบชายฉกรรจ์หลายสิบคนกำลังขนปืนและระเบิด สตีเฟนเข้าไปบอกคนพวกนั้นว่านี่เป็นพื้นที่ของรัฐ พวกแกมาทำอะไร หัวหน้าของพวกนั้นไม่ตอบ แถมยังชักปืนขึ้นมาเล็งที่หัวสตีเฟน แต่เขาก็ไม่ได้หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งยังใจเย็นพอที่จะประเมินกำลังของคู่ต่อสู้ แล้วทันใดนั้น สตีเฟนก็แย่งปืนมายิงจนหมดแม็ก จากนั้นก็เข้าไปจัดการศัตรูด้วยความสุขุมเยือกเย็น ช้าแต่หนักแน่นรุนแรง จนในที่สุดพวกบุกรุกก็โดนจัดการจนหมด ด้วยฝีมือของเขาเพียงคนเดียว ที่สำคัญคือเหตุการณ์ดังกล่าว อเล็ก ลูกน้องของสตีเฟนก็แอบมาดูด้วย ซึ่งความจริงแล้วเขาเป็นสายให้กับบ๊อบบี้ และอเล็กก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ฟัง บ๊อบบี้จึงใช้โอกาสนี้สั่งให้ตำรวจยกโขยงกันเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เพื่อหาหลักฐานเอาผิดสตีเฟน พอตำรวจไปถึงที่นั่น กลับไม่พบอะไรเลยแม้แต่น้อย ปลอกกระสุนสักปลอกยังไม่มี ความล้มเหลวในการเล่นงานสตีเฟนครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้บ๊อบบี้เริ่มรู้สึกว่าชายคนนี้มีปริศนาเยอะซะเหลือเกินทำให้เขาอยากรู้จักสตีเฟนมากขึ้น คนที่รู้จักสตีเฟนเป็นอย่างดีก็มีแต่ปรียา เพราะสตีเฟนเป็นดังหนามยอกอกเธอมาโดยตลอด บ๊อบบี้จึงแอบไปอ่านไดอารี่ของปรียา ซึ่งเธอก็ได้เขียนถึงสตีเฟนไว้ โดยเริ่มจากตอนที่เธอยังเด็ก รามรับสตีเฟนมาเลี้ยงที่บ้าน สร้างความไม่พอใจให้แม่ของปรียามากๆ ซึ่งเธอก็เห็นแม่ต้องทนอยู่ร่วมชายคากับสตีเฟนอย่างทุกข์ทนทรมาน ทำให้ปรียามักจะได้ยินเสียงแม่ร้องไห้เป็นประจำ และหลังจากจัสตินเกิด แม่ของปรียาก็ตายจากไป รามกลับมาร่วมงานศพได้ทัน เขาร้องไห้เสียใจหนักมาก แต่พอเจอหน้าปรียา คำพูดแรกที่พ่อพูดกับเธอก็คือ สตีเฟนไปไหนล่ะลูก หลังจากนั้นปรียาก็ทนอยู่ร่วมกับสตีเฟนไม่ไหว เธอประท้วงอดอาหาร จนรามต้องยอมพาสตีเฟนออกจากบ้านไป ตัดฉากไปที่สถานพักพิง มีแม่ลูกคู่หนึ่งต้องการออกไปใช้ชีวิตเอง ทางด้านสตีเฟนก็เป็นห่วง เลยบอกว่าให้อยู่ต่อได้ไม่ต้องเกรงใจ แต่เธอก็ยังยืนยันที่จะไป สตีเฟนเลยให้เงินเธอสำหรับใช้ตั้งตัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ความจริงแล้วเธอถูกข่มขู่ให้ไปออกรายการทีวี ใส่ร้ายสตีเฟนว่าล่วงละเมิดเธอมานานหลายปี รวมถึงหญิงสาวคนอื่นๆในสถานพักพิงก็เช่นกันหลังจากนั้นสตีเฟนก็ถูกดำเนินคดี ประชาชนที่หลงเชื่อข่าวปลอมก็ออกมาประณามและต่อต้านสตีเฟน แต่คนในสถานพักพิงก็รู้ว่าสตีเฟนเป็นคนดีมากแค่ไหน พวกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ พร้อมแลกชีวิตเพื่อขัดขวางไม่ให้ตำรวจมาจับ แต่สตีเฟนก็บอกว่าเขาจะไปกับตำรวจ เพราะอยากให้เป็นไปตามกฎหมายเมื่อตำรวจมาถึงก็ใส่กุญแจมือเขา ทั้งๆที่สตีเฟนไม่ได้มีท่าทีที่จะหลบหนีหรือขัดขวางการจับกุมเลยแม้แต่น้อย การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจก็ทำให้หลายๆคนไม่พอใจ อีกทั้งสะเทือนใจที่ต้องเห็นคนที่พวกเขาเคารพถูกใส่กุญแจมือแบบนั้น โดยเฉพาะกับเด็กๆที่ไร้เดียงสาที่พยายามเข้าไปช่วยสตีเฟนจนถูกตำรวจใช้ความรุนแรงใส่ซึ่งมันก็ทำให้สตีเฟนหมดความอดทนจัดการสั่งสอนตำรวจคนนั้นหลังจากสตีเฟนถูกนำตัวไปขังที่เรือนจำได้ไม่นาน ซาอิดลูกน้องฝีมือดีของเขาก็โทรมาบอกว่าเขาพร้อมช่วยทันที ถึงแม้สตีเฟนจะสามารถออกจากคุกได้ง่ายๆ แต่เขาก็ต้องการให้ศัตรูเป็นคนยอมปล่อยตัวเขาเอง และในระหว่างที่สตีเฟนอยู่ในคุกก็ได้พบกับเพื่อนเก่าของราม ทำให้เขานึกถึงความทรงจำในอดีตที่รามมักจะไปเยี่ยมเด็กๆในสถานพักพิง เพื่อสั่งสอนให้พวกเขามีความรักชาติ รักประชาชน และเห็นความสำคัญของประชาธิปไตย ตัดฉากไปที่สนามบิน จตินเดินทางกลับมาถึงอินเดีย โดยมีประชาชนที่สนับสนุนพ่อของเขามาต้อนรับ หน้าม้าของพรรคก็ตะโกนสรรเสริญเขาเป็นรัชทายาทที่เหมาะสมจะสืบทอดตำแหน่งต่อจากพ่อ และเพื่อใช้ประโยชน์จากผู้ที่จากไปมาช่วยเรียกคะแนน บ๊อบบี้ก็สั่งให้แปลงโฉมจตินให้เหมือนกับราม พร้อมทั้งเขียนบทพูดสำหรับขึ้นปราศัย ซึ่งก็เป็นเนื้อหาที่สวยหรู แต่มันดันเป็นภาษาที่จตินไม่ค่อยถนัด ซึ่งมันก็ทำให้เขาพูดติดๆขัดๆ จนทำให้ฝ่ายค้านที่ดูถ่ายทอดสดหัวเราะดีใจ ส่วนฝั่งพรรครัฐบาลก็ถึงกับหน้าเสีย ทันใดนั้นจตินก็ยิ้มออกมา แล้วก็ปิดจอบทพูด แล้วสารภาพออกมาว่านี่เป็นบทที่ทีมงานเตรียมมาให้ แล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดภาษานี้ด้วย ภาพลักษณ์ของผมที่พวกคุณเห็น พวกเขาก็เป็นคนจัดการให้ ผมนี่ก็ย้อมมา แว่นผมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ แต่ไม่ว่ายังไง คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นจติน ลูกชายของรามถึงแม้ผมจะเพิ่งเข้ามาเล่นการเมือง แต่ที่ผ่านมาผมก็ทำเพื่อพรรคมาโดยตลอด ตั้งแต่เด็กผมโตมาโดยไม่มีแม่ ถูกส่งไปโรงเรียนประจำไปต่างประเทศ ผมเศร้า คิดถึงพ่อ คิดถึงบ้าน ดังนั้นผมจึงมีสิทธิ์อย่างเต็มที่ที่จะเรียกร้องให้พ่อมาอยู่เคียงข้าง แต่ผมไม่ทำแบบนั้น ซึ่งมันก็เพื่อพรรค เพื่อประเทศชาติ เพื่อประชาชนทุกคน การกล่าวปราศัยอย่างจริงใจของจตินทำให้ประชาชนชื่นชอบเขามากขึ้นไปอีก ฝ่ายค้านที่ในตอนแรกหัวเราะเยาะเขา แต่ในตอนนี้ก็น่าเครียดกันหมด ซึ่งกระแสตอบรับที่ดีของจติน มันก็เป็นไปตามแผนของบ๊อบบี้ แต่แล้วเขาก็ต้องเจอปัญหาใหญ่เมื่อซาอิดลูกน้องของสตีเฟนบุกไปโจมตีทั้งรถและเรือขนสินค้าของฟีโอดอร์ โดยพวกเขาลงมือได้อย่างรวดเร็ว ง่ายดายมีความเป็นมืออาชีพมากๆ นอกจากนี้ซาอิดยังมีข้อเรียกร้องให้ปล่อยตัวสตีเฟน ซึ่งพวกเขาก็งงว่าซาอิดที่เป็นหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเอเชีย เกี่ยวข้องกันยังไงกับสตีเฟนแต่ถึงยังไงพวกเขาก็ต้องทำตาม เพราะแม้แต่ฟีโอดอร์ยังไม่กล้าที่จะขัดแย้งกับกลุ่มนี้ วันต่อมาบ๊อบบี้สั่งให้วารามาปล่อยตัวสตีเฟน แต่ก็ดูเหมือนวารามาจะไม่เห็นด้วย ที่จะต้องได้รับผลกระทบของความขัดแย้ง ระหว่างฟีโอดอร์และซาอิดทั้งๆที่พรรคไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย วารามาจึงขัดคำสั่งบ๊อบบี้และได้แอบใช้เส้นสาย connection ส่งคนไปฆ่าสตีเฟนในคุกแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังไม่รู้จักสตีเฟนดีพอ เพราะส่งคนไปแค่นิดเดียว ทำให้สตีเฟนสามารถรับมือได้แบบสบายๆ ส่วนพวกที่ถูกส่งมาฆ่า ทั้งโดนแทง โดนทุบจนเละ เมื่อไม่สามารถฆ่าสตีเฟนได้ วรมาก็ทำเนียนว่าเป็นฝีมือของบ๊อบบี้ เพื่อยุให้สตีเฟนไปจัดการเขา แต่มันก็ไม่ได้ผล และดูเหมือนว่าสตีเฟนจะรู้ว่ามันคือฝีมือของวรมาฉากตัดไปที่ปรียา เธอรีบไปเยี่ยมลูกสาวที่โรงพยาบาล เนื่องจากลูกสาวเธอเสพยาเกินขนาดจนช็อก และผลตรวจร่างกายก็ทำให้ปรียารู้ว่าลูกสาวของเธอเสพยามานานมากแล้ว แถมสารเสพติดที่เธอใช้ยังเป็นของหายาก ปรียาดุด่าลูกแล้วก็ถามว่าไปเอาของพวกนั้นมาจากไหน ลูกสาวจึงตอบว่าก็เอามาจากสามีคนที่สองของแม่นั่นแหละปรียาโมโหมากเข้าไปตบหน้าลูก เพราะเธอคิดว่าลูกพยายามใส่ร้ายบ๊อบบี้ ลูกสาวเริ่มทนไม่ไหว จึงบอกเรื่องที่บ๊อบบี้พยายามลวนลามและทำเรื่องไม่ดีกับเธอ ในที่สุดปรียาก็พอจะเชื่อลูกอยู่บ้าง แต่เพื่อให้แน่ใจ เธอจึงไปถามบ๊อบบี้อีกครั้ง บ๊อบบี้ก็สารภาพมาตรงๆ แถมยังบอกว่านั่นไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆ ถ้าผมทำได้ผมจะทำอีก และบ๊อบบี้ก็ขู่ปรียาว่าถ้าเธอทำให้บ๊อบบี้เดือดร้อน เขาจะทำให้ลูกสาวของปรียาติดคุกในคดียาเสพติด ส่วนปรียาเองก็จะถูกฆ่าทิ้ง เหมือนสามีและพ่อของเธอปรียาตกใจและเสียใจมาก เมื่อรู้ว่าคนที่เธอไว้ใจและรักมาก เป็นคนฆ่าสามีและพ่อของเธอ แถมยังจะทำเรื่องไม่ดีกับลูกสาวของเธออีกด้วย ทันใดนั้น เธอก็นึกถึงคำพูดที่พ่อเคยบอกว่าบ๊อบบี้อันตราย พ่อกลัวถ้าวันหนึ่งเขาทำชีวิตลูกพังทลาย แล้วพ่อไม่อยู่ มีคนคนหนึ่งที่ลูกสามารถพึ่งพาและขอความช่วยเหลือได้เสมอ คนคนนั้นคือสตีเฟนในขณะเดียวกัน หญิงสาวที่เคยใส่ร้ายสตีเฟนก็รู้สึกผิดมากๆ เธอจึงมาออกโทรทัศน์เพื่อสารภาพความจริง แต่ทางช่องก็ไม่ถามเธอถึงคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้เลย จนภรรยาของเจ้าของช่องทนไม่ไหวที่เธอขายจิตวิญญาณ ขายจรรยาบรรณสื่อเพื่อแลกกับเงิน แต่ในที่สุดแล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานต่ออำนาจเงินได้ ส่วนสตีเฟนก็ได้รับการปล่อยตัวไม่นานหลังจากนั้นปรียาก็ได้โทรนัดพบสตีเฟนเลือกโบสถ์ร้างแห่งหนึ่งเป็นสถานที่นัดพบเพราะเขาได้เลือกที่นี่ไว้นานแล้วตั้งแต่รามเคยบอกว่าสักวันปรียาจะต้องมาขอความช่วยเหลือแน่นอนจากนั้นเธอก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังซึ่งสิ่งที่เธอเป็นห่วงมากที่สุดในตอนนี้คืออนาคตของลูกสาวก่อนจากกันสตีเฟนพูดกับปรียาเพียงแค่ว่าไปเถอะผมจะรับช่วงต่อเองและก่อนที่เขาจะไปจัดการสะสางเรื่องทุกอย่างเขาก็ได้ไปคุยกับบาทหลวงแต่อยู่ดีๆบาทหลวงก็ถามขึ้นมาว่าคุณออกจากสถานพักพิงไปตอนอายุ15แล้วคุณก็กลับมาช่วง26ปีที่คุณหายไปคุณไปทำอะไรมาทางสตีเฟนก็บอกว่าเขาจะตอบคำถามนี้จนกว่าบาทหลวงจะรู้ว่าที่พระเยซูหายไปจากกาลิลีท่านหายไปไหนมาจากนั้นสตีเฟนก็มีคำถามที่อยากจะถามบาทหลวงมานานเช่นกันคำถามนั้นก็คือรามคือพ่อแท้ๆของผมใช่หรือไม่บาทหลวงก็ไม่ตอบอีกทั้งยังหลบหน้าสตีเฟนซึ่งนั่นมันก็เป็นคำตอบที่มากพอสำหรับสตีเฟนแล้วหลังจากนั้นสตีเฟนก็ไปจัดการกับคนที่มีหลักฐานเอาผิดลูกสาวปรียาด้วยตัวเขาเองต่อด้วยการบุกไปบ้านของเจ้าของช่องโทรทัศน์เพื่อสั่งสอนให้พวกเขามีจรรยาบรรณสื่อเสนอข่าวเพื่อประชาชนสตีเฟนเสนอจะช่วยจ่ายหนี้สินของช่องให้ทั้งหมดแลกกับการที่ช่องต้องเสนอการแถลงข่าวของจตินและปรียาอย่างละเอียดทางด้านเจ้าของช่องก็คิดว่าสตีเฟนคงไม่รู้ว่าช่องเป็นหนี้มากถึง450ล้านซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินมหาศาลแต่ทันใดนั้นก็มีข้อความการโอนเงิน450ล้านเข้าสตีเฟนยังถามอีกว่าพอไหมทำเอาพวกเขาถึงกับตะลึงไม่คิดว่าสตีเฟนจะทำได้ถึงขนาดนี้จากนั้นสตีเฟนก็ส่งหลักฐานสำคัญที่จะเอาผิดบ๊อบบี้ไปให้จตินเผยแพร่ในงานแถลงข่าวซึ่งหลักฐานนั้นก็เป็นของวาทานหรือก็คือที่จริงแล้วมุรุกันเป็นคนของสตีเฟนและวาทานก็ไม่ได้ถูกจับตัวไปโดยบ๊อบบี้แต่เป็นการพาไปยังที่ปลอดภัยอยู่ในการคุ้มกันของสตีเฟนหลังจากที่บ๊อบบี้ได้ดูการแถลงข่าวเขาก็โทรหาจตินนายจะหักหลังฉันหรอฉันเป็นคนพานายมาที่นี่ฉันก็ส่งแกกลับได้เหมือนกันแต่จตินกลับบอกไปว่าใครว่าผมมาเพราะคุณซังพี่ชายผมโทรตามต่างหากการทำงานที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ในครั้งนี้ของบ๊อบบี้ก็ไม่มีทางที่ฟีโอดอร์จะปล่อยเขาไปได้เพราะถ้าบ๊อบบี้โดนทางการจับตัวไปฟีโอดอร์คงโดนแฉแน่นอนแต่ถึงยังไงทางการก็คงจะจับตัวบ๊อบบี้ได้ยากเพราะสตีเฟนได้สั่งให้ซาอิดรีบไปจับตัวบ๊อบบี้มาดูเหมือนว่าสตีเฟนต้องการแก้แค้นด้วยตัวเขาเองจากนั้นทหารรับจ้างของซาอิดก็บุกไปมุมไบ จัดการคนของฟีโอดอร์ที่เฝ้าอยู่รอบนอกเพื่อเปิดทางให้สตีเฟนซึ่งทหารรับจ้างไม่กี่คนก็สามารถจัดการศัตรูจำนวนมากได้อย่างสบายทางด้านสตีเฟนก็เดินเข้าไปนั่งรอในผับได้แบบชิวๆแทบไม่ต้องลงมือเองเลยในขณะเดียวกันบ๊อบบี้ก็ใช้จังหวะที่คนของฟีโอดอร์ออกไปสู้กับซาอิดแอบเผาเชือกจนหลุดออกมาได้จากนั้นก็ดวลหนึ่งหนึ่งกันกับอับดุลทั้งคู่สู้กันอย่างสูสีผลัดกันเตะผลัดกันต่อยจนในที่สุดบ๊อบบี้ก็สามารถฆ่าอับดุลได้แต่พอจะหนีออกมาก็ดันไปเจอฟีโอดอร์เข้าพอดีเขาเล็งปืนไปที่บ๊อบบี้จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นฟีโอดอร์และพรรคพวกตายเรียบซึ่งมันก็เป็นฝีมือของซาอิดที่เข้ามาช่วยได้ทันพอดีบ๊อบบี้ถูกนำตัวไปให้สตีเฟนซึ่งเขาก็ได้โทรไปถามปรียาว่าจะให้ทำยังไงต่อคำตอบของเธอก็คือฆ่ามันจากนั้นสตีเฟนก็ลงมือยิงบ๊อบบี้จนหมดแม็กการตายของบ๊อบบี้ก็ถูกจัดฉากให้เป็นการฆ่ากันเองระหว่างบ๊อบบี้และแก๊งค้ายาเสพติดเมื่ออเล็กได้ดูข่าวก็รีบเข้าไปขอความช่วยเหลือจากมูรุกันโดยไม่รู้เลยว่ามูรุกันเป็นคนของสตีเฟนซึ่งเขาก็ไม่ปล่อยให้คนทรยศมีชีวิตต่อไปได้และหลังจากเรื่องทั้งหมดจบลงสตีเฟนก็หายตัวไปอีกครั้งตัดฉากไปที่สถานพักพิงวาทานเปิดกระเป๋าที่สตีเฟนมอบให้ข้างในมีเงินอยู่จำนวนมากพร้อมกับจดหมายที่สตีเฟนเขียนมาขอให้ตามหาความจริงเพื่อประเทศชาติต่อไปในจดหมายยังบอกอีกว่าเขามีของขวัญอีกอย่างจะมอบให้ทันใดนั้นลูกเมียของวาทานก็เข้ามาหาอีกทางด้านหนึ่งจตินก็ชนะการเลือกตั้งได้เป็นหัวหน้ารัฐบาลโดยที่ไม่ได้เป็นหุ่นเชิดของใครสามารถทำงานเพื่อประชาชนได้อย่างเต็มที่จากหนังในฉากที่บาทหลวงถามสตีเฟนว่าหายไปไหนมา 26 ปี แอดคิดว่าเขาหายไปก่อตั้งองค์กรที่ทำธุรกิจค้าเพชรและทองคำตามที่วาทานหาข้อมูลได้จากเว็บมืดหรือก็คืออัปรามอาชญากรที่ตำรวจสากลตามจับก็คือสตีเฟนนั่นเองสำหรับจตินแอดค่อนข้างมั่นใจว่าเขารู้ว่าสตีเฟนคือพี่ชายต่างแม่และการกลับมาอินเดียของจตินก็เป็นความต้องการของสตีเฟนแต่แรกสำหรับเรื่องนี้แกนเรื่องจะเน้นไปที่เงินที่เป็นดั่งประตูสู่การเป็นพรรครัฐบาลโดยพรรคการเมืองจะใช้เงินซื้อสื่อให้โจมตีฝั่งตรงข้ามและอวยตัวเองใช้เงินในการจัดงานสร้างความนิยมใช้เงินหาเสียงทำให้เงินเป็นตัวแปรสำคัญที่จะชี้วัดผลการเลือกตั้งดังนั้นบ๊อบบี้จึงทำเรื่องเร็วๆทุกอย่างเพื่อหาเงินมาให้พรรคพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือคนชั่วใช้เงินทำให้นักการเมืองได้บริหารประเทศเพื่อให้นักการเมืองทำเรื่องชั่วๆตอบแทนคนเหล่านั้นเหมือนกับที่บ๊อบบี้จะปล่อยให้ฟีโอดอร์ผลิตและค้ายาเสพติดในประเทศได้ตราบใดที่สื่อยังไม่มีจรรยาบรรณมากพอ ตกอยู่ในอำนาจเงิน ตราบใดที่ประชาชนยังไม่เข้าใจประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ตราบใดที่ประชาชนเชื่อลมปากแค่ตอนหาเสียงมากกว่าผลงาน การกระทำของผู้แทน ตราบใดที่ยังมีการซื้อเสียง เมื่อนั้นเหตุการณ์ในหนังก็อาจจะเกิดขึ้น และคนที่ต้องได้รับผลกรรมก็คือประชาชน ดังนั้นแอดเลยฝัน อยากจะเห็นการเมืองที่แทบไม่ต้องหาเสียง ประชาชนเลือกจากผลงานที่เคยทำมา เลือกจากจุดยืนและอุดมการณ์พรรคที่ไม่ค่อยมีเงินหาเสียง แต่ทำงานเก่ง ก็จะสามารถเป็นผู้แทนได้ แอดอยากจะเห็นสื่อที่นำเสนอแต่ความจริง เสนอข่าวเพื่อประชาชน ถ้าใครฝันเหมือนแอดบวก1เข้ามาได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ